FC ท่านนี้นะครับเดินทางมาหาผมเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับมาแล้วยังไม่ไว้ใจแวะไปร้านทองครับโดนอะไรมาล่ะไปร้านอ่ะบอกมาสิเนี่ยโดนอะไรมา
โดนมาสิเก้าหมื่นเลย
เก้าหมื่น
ใช่
คุณคุณเขาให้คุณเท่าไหร่เอาง่าย
หนึ่งแสนก็หนึ่งพัน
หนึ่งแสนกับหนึ่งพันหนักสิบบาทกับอีกหนึ่งอีกครึ่งสลึงนะครับอันนี้หนักสิบบาทกับอีกครึ่งสลึงครับขนาดเคยมาร้านผมแล้วนะครับก็อยากรู้ว่าเป็นจริงอย่างที่ผมบอกหรือเปล่านะครับแล้วผลปรากฏว่าเป็นไงคุณ
ใช่ สิบ ใช่ ก็เป็นจริงอย่างที่พูดนั่นแหละ
สดสดร้อนๆเลยนะ
สดสดร้อนๆที่เมื่อเช้านี่เองเช้าเช้านี่เองแปด
วันวันนี้เลยเมื่อเช้านี้เลยนะ โอเคครับ
แปดโมงครึ่งอ่ะ
จำนำได้หกหมื่นห้าบอกว่าขายได้หนึ่งแสนหนึ่งพันหลอมขายจะได้เท่าไหร่ไปกันเลยครับเบื้องต้นประเมินออกมาที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน บาทอยู่ที่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าหลอมแล้วเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาสี่สิบจะได้เพิ่มอีกประมาณ สามถึงสี่พัน ไปลุ้นกันเลยครับมาดูหนักพอครับว่าหมดนี่หนักอยู่ที่เท่าไหร่เมื่อเช้านี้สดๆร้อนๆตอนกี่โมง
แปดโมงครึ่ง
ตอนแปดโมงครึ่งร้านทองเปิดแล้วเหรอครับ ตอนแปดโมงครึ่งได้หนึ่งแสนหนึ่งพันบาทเลยมาร้านทัยมาวินหลอมดีกว่าจะได้เท่าไหร่ไปลุ้นพร้อมกันเลยครับสำหรับร้านนี้อยู่แถวกระทุ่มนะครับกระทุ่มกระทุ่มหนาครับอยู่แถวกระทุ่มหนานะครับเดี๋ยวเราไปดูเลยว่าหลอมแล้วจะเหลือเท่าไหร่ไปกันเลยครับ สำหรับการนำนาคแบบนี้มาหลอมขายนะครับขอให้เป็นทางเลือกถ้าโดนกดราคาเกินจริงเมื่อไหร่ก็แวะมาไม่ใช่ว่าทุกเส้นหลอมแล้วจะได้ราคาดีมันขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าเปอร์เซ็นต์ดีก็ได้ราคาดีตีตาที่สี่สิบก็จริงบางทีเช็คได้แค่สามสิบสองครับยกตัวอย่างง่ายๆเช็คได้ตั้งแต่สามสิบสองยัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนมากที่เจอคือสามสิบห้ากับสามสิบแปดนะครับอันนี้จะเต็มเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าไปลุ้นพร้อมกันเลยครับไปขายแถวร้านกระทุ่มหนามานะครับได้ หนึ่งแสนหนึ่งพัน บาทมาขายกับผมจะได้ถึง หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทหรือเปล่าไปพร้อมกันเลยครับไม่ใช่ว่าผมให้ราคาดีนะครับแต่คุณกดราคาเกินจริงกันเองครับผมก็ให้ตามปกติที่มันควรจะได้ผมทำอะไรผมก็ค้ากำไรอยากได้กำไรเหมือนกันครับแต่การเอากำไรมากเกินนี่มันไม่ดีนะครับผมนี้แบบนี้ผมเรียกว่าลูกค้าที่เข้าไปหาคุณคุณไม่ได้เรียกว่าลูกค้าแต่คุณเห็นเขาเป็นเหยื่อนะครับเชือดได้ก็เชือดนะครับ หลอมเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับนาคแบบนี้ไม่มีไม่มีแร่ธรรมชาตินะครับเกิดจากการนำทองแดงมาผสมกับทองและก็ผสมเงินเล็กน้อยครับถ้าคุณสงสัยต่อว่าทำไมนาคไม่มีสีขาวเป็นเพราะอะไรครับมันไม่ได้รับความนิยมครับแต่สามารถทำได้ครับเพียงแค่คุณใช้เงินผสมแทนทองแดงนะครับมันก็จะออกเป็นสีขาวนะครับส่วนมากนาคแบบนี้จะมีทองอยู่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็จะเป็นทองแดงกับเงินทองแดงจะอยู่ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เงินประมาณ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นนะครับแต่คุณเปลี่ยนจากทองแดง ห้าสิบห้า ให้เป็นเงิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นาคเส้นนี้จะเป็นสีขาวทันทีเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นเลยว่าเปอร์เซ็นต์จะถึงสี่สิบหรือเปล่าถ้าถึงสี่สิบก็อาจจะได้เพิ่มอีกประมาณสัก สามสี่ พันนะครับแต่ส่วนมากเปอร์เซ็นต์หลังหลอมจะขึ้นเพราะว่าเราปาดผิวเช็คนะครับ คุณเดินทางมาจากไหน
สมุทรสาคร
โอ้มีหน้าแถวอยู่กระทุ่มแบน
อ๋อ
สมุทรสาครเฮ้ยแต่มันคนละที่กระทุ่มแบนนะ
ต้องเป็นคนละโยชน์เลยนะครับ กระทุ่มแบนหรือกระทุ่มอะไรครับ
แล้วคุณคุณไปกระทุ่มแบนได้ไง
กระทุ่มแบนก็อยู่เขตตัวเมือง แล้วเราอยู่เขตเมืองสมุทรสาครกระทุ่มแบนเราก็ต้องใช้เส้นกระทุ่มแบนอยู่แล้วตลาดกระทุ่มแบน
โอ้เออจริงไงมันแยกมาทางนี้นะ
ใช่
มันแยกมาเออเออใช่ใช่ใช่
ถ้าจะวิ่งจะวิ่งมานี่มันก็ต้องผ่านมาอยู่แล้ว
โอเค
ผ่านบ้านเราอยู่แล้ว
คุณอยู่สมุทรสาคร
ใช่
เดี๋ยวเรามาดูสีกันเลยครับว่าสีจะเป็นยังไงแบบนี้จุ่มกดในติกไม่ได้นะครับกดในติกจะกัดเพราะว่ามันมีทองผสมอยู่น้อยแต่ก็กัดไม่แรงนะครับกัดแบบว่าค่อยๆค่อยๆกัดแบบนี้ครับถ้าไม่มีทองผสมอยู่เลยมันจะกัดแบบโหดมากเดี๋ยวเรามาดูเลยว่ามันจะมี เพลงแซติดเยอะหรือเปล่าครับเพราะว่ามือหลอมพี่พอบมันกำลังศึกษาอยู่ครับมันหลอมทีไรทองแดงติดบานเลยครับไม่ใช่ไม่ใช่ทองแดงครับเพลงแซติดบานเลยครับโอ้โหไอ้นี่อีกคนหนึ่งก็ไม่สวยเท่าพี่อีกแล้วแต่ไม่มีเพลงแซติดนะครับหลอมเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูเปอร์เซ็นต์พร้อมกันครับ FC บอกเดินทางมาจากสมุทรสาครยังไงก็ต้องผ่านกระทุ่มหนาเลยแวะที่กระทุ่มหนาประเมินสักหน่อยก่อนจะมาหาผมไปดูราคากันเลยครับสรุปราคาและเปอร์เซ็นต์หน้าเส้นนี้ไปพร้อมกันครับจากขายได้ หนึ่งแสนหนึ่งพัน บาทหลอมแล้วจะเหลือเท่าไหร่ก่อนที่จะไปดูราคาขอย้ำอีกนิดนะครับไม่ใช่ว่าทุกคนนำมาหลอมขายจะได้ราคาดีมันขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าเปอร์เซ็นต์ดีก็ได้ราคาดีตีตาสี่สิบก็จริงส่วนมากเราเช็คได้ตั้งแต่สามสิบสองยันสี่สิบเจอบ่อยสุดคือสามสิบห้าถึงสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เรามาสรุปราคากันเลยครับ น้ำหนักหลังหลอมเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดสองแปด ได้กรัมละ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม บาทยอดรวมทั้งหมดคือ สองแสนหนึ่งหมื่นสี่ร้อยห้าสิบสาม บาทหักของผมแล้วเหลือ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด บาทถ้าคุณรู้สึกตัวว่าโดนกดราคาเกินจริงเมื่อไหร่คิดถึงผมได้ร้านตั้งอยู่ที่หมู่บ้านดอนคาหมู่ที่หนึ่งเรียกว่าร้านทัยมาวินอาจจะเข้ายากสักนิดและออกยากสักหน่อยนะครับถ้ามาบ่อยๆเดี๋ยวก็หลงอีกล่ะครับขอให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีที่ดีที่สุดของทุกคนนะครับคุณเข้าเฟรมหน่อยครับนี่คุณไหนๆก็ไปแล้วเป็นไงคุณ ของจริงมาเนี่ย
ของจริงครับ
โอเคครับรอบที่สองนะ
ของจริง ใช่ครับของแท้รอบที่สองสุดยอด
แม่ผมติดใจตรงคำว่ารอบที่สองแล้วคุณยังแวะไปร้านทองอีกเนี่ยมาหาผมแล้วครั้งหนึ่งยังไปร้านทองให้เขากดหน้ามาอีกขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมาก
ครับ